ไม่เหมือนกันตรงไหน
มันไม่เหมือนกันเลยไม่ไอ้สายข้อสามตอบเลย
ตอบจินตนาการให้กูเดาไอ้เหี้ยใครเขาเป็นมาไอ้เหี้ยอะไรวะ
โอ้ยเหี้ย ไม่เขียน
เป็นไรวะ
อะไรวะ
เอกภพกับเอกภาพ
สรุปไม่ตอบอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ตอบจินตนาการจินตนาการ
ฮะ
ตอบถึงสิบเอ็ดโมงครึ่ง
จินตนาการ
ตอบสิบเอ็ดโมงครึ่งไอ้เหี้ยสิบเอ็ดโมงครึ่งไอ้เหี้ยแม่ง
เร็วเดี๋ยววันละพาวันละพาวันละพา
มันว่าแม่งไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ตอบบอกไอ้เหี้ย
กูว่า
นึกดี
มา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 พอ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 ตั้งสติตั้งสติไอ้เหี้ย
ไม่ต่างกับน้องกูไม่จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเลยไอ้เหี้ย
กูปากไปโอกระป๋องไปที่
โอ้ โห
เฮ้ยกูบอกพวกมึงตั้งสติก่อนไอ้เหี้ยเหลือ
ไอ้สัตว์ข้อสามตอบอะไรข้อสามตอบอะไร
ไอ้คิม ไอ้คิมมันหลุดไปแล้ว ไอ้คิมมันหลุดไปแล้ว
ไอ้มนุษย์องค์ประกอบที่
ข้อสามตอบอะไร
ข้อสามตอบจินตนาการ
กูควรเชื่อมึงใช่ไหม
เอ๊ะ
เออเอกภพไม่ดีมึงอยาก
อ่า
ว่าเอกภพ
ใช่ปะล่ะ
พวกมึงถึงข้อไหนกันแล้ววะ
เอกบอกเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยเงียบก่อน
มึงจะเป่าไปอ่ะพ่อมึงเหี้ย
พวกมึงถึงข้อไหนกันแล้วเนี่ย
ข้อสาม
ข้อสี่เหี้ย
โอ้โห
อยู่เขา อยู่เขา
ไอ้เหี้ยข้อ
สี่
กูเข้ามา
สามไอ้สัตว์
ข้อสามตอบจินตนาการ
กูเข้ามา
ไอ้จินตนาการอ่ะ
ข้อสี่อ่ะไอออยไอโอ
ข้อสี่กูไม่รู้
มันระบายสี
ตอบอะไร
ไอ้เชี่ย
น้ำบนกระดาษจะเห็นความแตกของพื้นผิว
กูรู้ว่ามึงพวกมึงทำกันเสร็จแล้วไอ้เชี่ย
เสร็จแล้วพ่อมึงไอ้เหี้ย
มึงปากดี
ไม่มีเหี้ยแล้ว
ๆโอ้ยเหี้ย กูบอกแล้ว
ตอบตอบเมื่อระบายสีน้ำบนกระดาษอะ
ฮะ
เออ
เมื่อระบายเมื่อระบายอะเออ
เออ
เพื่อระบายความเครียด
เมื่อระบายความเครียดไปพอเห็นน้องตูนความเครียดก็ดันกลับมา
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ภาพที่ระบายสีนะมันจะเป็นภาพ เหรอ
จนทำให้ผมเป็นไมเกรนขั้นสุดท้าย
อะไรนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงพูดทีละคนดิ อะไรนะไอ้คิม
ข้อสี่ว่าว่าภาพที่ระบายสีน้ำจะเป็นภาพทึบแสงไม่เหมาะกับงานระบายภาพทิวทัศน์ปกติสีน้ำเขาใช้ระบายทิวทัศน์กันนะ
แต่ก็ระบายที่ทางเลย
เหี้ย
เออแต่เวลาระบายไปมันก็มันก็ไม่ใสนะเว้ยไอ้แค่มันออกเป็น
แต่แต่
ใช่
สี
กูเห็นแต่แต่กูเห็นในตู้แล้วสีน้ำไม่ทาตัว
เขาบอกไม่ใช่คุณสมบัติไม่ใช่ไม่ใช่คุณสมบัตินะ
ก็ถ่ายพี่อะไร ไม่รู้ว่าไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่คุณสมบัติ
ไม่ไม่โอเค
โทษที
Look at me
อ่ะข้อห้า
เอ
ข้อห้า
อะไรวะ
ผลศิลปะได้เกิดจากการ วาดภาพและระบายสีข้อห้า
โอเคข้อหก
อ่า
ข้อหกอันนี้กูไม่แน่ใจเดี๋ยวกูตอบแมวสะบัดหาง
เออช้างช้างสะบัดช้างสะบัดตูด
อ่ะอ่ะ
ตูนสะบัดตูน
ตูน ตูน
เดี๋ยวนะเพื่อน ก
อะไรอ่ะ
ู
เหี้ย
กู เมื่อกี้เสียงพวกมึงกระตุก ขอข้อสี่หน่อยครับ ข้อสี่ข้อห้า
ข้อ
ตามไม่ไหนคนหนึ่ง
สี่บ่อเมื่อระบายสีน้ำบนกระดาษ
สี่คือ ภาพ ภาพที่ระบายสีน้ำเออ
จะเห็นความใสของสีบนผิวกระดาษ
สี่คือ นั่นที่กูตอบคือภาพที่ระบายสีน้ำจะเป็นภาพทึบแสง
ใช่วะ
เพราะมันมันคือไม่ใช่คุณสมบัติ
เอเอ่อข้อใดหมายถึงลักษณะของงานจิตข้อห้าข้อห้า
ใช่ข้อข้อห้าผลงานศิลปะที่เกิดจากการวาดและระบายสี
ก็ไม่ใช่สาม
กูว่ามันแปลกไอ้เหี้ย
เอ่อข้อหกข้อหก
ข้อหกกูไม่แน่ใจแต่กูตอบแมวสะบัดหาง
เดี๋ยว
ข้อเจ็ดข้อเจ็ดพิมพ์ภาพประติมากร
เอ
ข้อใดไม่สัมพันธ์กัน
พิมพ์ภาพประติมากรเนี่ย
ไม่ไอ้เหี้ย
ภาพพิมพ์พิมพ์ภาพพ่อมึงดิ
พิมพ์ภาพ กูก็อ่าน
บ้าแม่ง
ไหนมันพิมพ์ภาพวะ ไม่ไม่แล้วคือตอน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 ที่มันบอกพิมพ์พิมพ์ภาพอะ
ไอ้เหี้ย
ตอนตอนที่ตอนตอนที่มันพูดอะกูก็หาว่าไหนมันพิมพ์ภาพคือแต่ภาพพิมพ์
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
ไอไอโอโอโอ
อ่าฮะ
มึงหาคำว่ามันเจ็ดข้อเจ็ดว่าไอ้คำว่ามันธนากรอะ
มันธนากร
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับธนากรไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
พัฒนากร แต่ของตกแต่ง
มอนธนาการมันธนากร
มัน
นัก
ไม่เป็นไรพิมพ์
ธนากรเย็ด
ออกแบบตกแต่ง
ภาพ
ยังไงให้มันเหมือนน้องตูน
ภายใน
อะไรนะโอ
นักออกแบบเอ้ยนักออกแบบตกแต่งภายใน
โอเคจบ
โอ้ยเหี้ย
โอเคแล้ว พิมพ์ภาพใช่ไหมตูนภาพอะ
ข้อเจ็ดตอบอะไรข้อเจ็ด
ข้อเจ็ดตอบภาพพิมพ์ภาพพิมพ์ภาพพิมพ์ประติมากรอะ
ข้อเจ็ด
ตูน ตูนมึงฟังกูนะ
กูรู้สึกกูรู้สึก
มึงฟังกูนะมึงเดินออกไปนอกบ้านมึงสูดหายใจเข้าลึกๆตั้งสติแล้วก็ค่อยๆอ่านไม่ต้องรีบตอบพวกกูรอมึงอยู่เพื่อน
อ่า
คือตั้งแต่ไอ้ภาพไอ้อะไรนะองค์ประกอบแล้วอะ
ก็ตอบแล้วไอ้เหี้ยวันนี้
ต้องบอก
กูงง
ไอ้เหี้ยไปแดกไปแดกข้าวผัดข้าวผัดปูนี่เหี้ย
แล้วคือ ไม่แล้วคือเมื่อกี้ตอนตอนที่มันพูดเรื่องพิมพ์ภาพกูก็หาคำว่าพิมพ์ภาพแล้วกูหาไม่เจอเว้ย
โอ้ยเหี้ยเลยสัส
ไอ้เหี้ยตูนแม่งโคตรเหี้ย
เดี๋ยวมันเยอะ
ไอ้เหี้ยวันนี้
เออ
ไอ้คิมวันนี้
มันหลอนไปแล้ว
ไอ้คิมวันนี้ตูนทำฟอร์มมากเลยเมื่อกี้วันนี้ตูนตูนทำฟอร์มมาทุกวัน
เขา
ไอ้ตัวทับฟอร์มไอ้เหี้ยแบบ
เลย ทำฟอร์มมาทุกวันเลยตูน
ไอ้เหี้ยตัวเก๋สัส
เยี่ยมเลยตูน
ไอ้ตัวหลอนอยู่ทุกวัน
ไอโอวันนี้ไอไอตูนทำฟอร์มมาทุกวันเลยว่ะเพื่อน
เมื่อกี้รู้สึกว่าแต่สอนรู้
ยืนตอนคนเหมือนอนุสาวรีย์เป็นงานประติมากรรมประเภทใด
ลอยตัว
ลอยตัวป่ะเพราะเพราะว่ารูป
ลอยตัว ลอยตัวลอยตัว
รูปคนอ่ะ
อะไรวะ
อนุสาวรีย์ลอยตัว
ใช่ใช่
ไอ้ลีลอยตัวเป็นเป็นเซาหลินไอ้เหี้ย
อาชีพใดต่อไปนี้ต้องมีความรู้พื้นฐานด้านการจัดการพื้นที่ใช้สอยในบ้านและการลงทุนดี
ของเราลอยตัวของมึงก็ตัวลอยปฏิบัติกรรมตัวลอยที่ตูนอ่าน
ไอ้นะออกแบบภายในบ้านเนี้ย
อะไรวะ
มากล้าตอบ
ศิลปินอิสระ
ไม่ดิ
เชื่อกูป่ะศิลปินอิสระ
มึงอย่าปัญญาอ่อนขอร้องน้อง
มึงไปเป็นศิลปินแบบไปเป็นนักเต้นไหนเหี้ย
นักออกแบบ เชิดแส
เอาออกแบบภายในอันเนี้ยออกแบบภายใน
ตกแต่งภายใน
ตกแต่งดิออกแบบอะไรล่ะ
เออแบบภายในในนั้นน่ะมันจะมีรูปปั้นในตูนเว้ยเป็นสถาปัตยกรรม
พัฒนารูปแบบการสร้างสรรค์ของศิลปะไทย
ฮะ
กึ่งนามธรรมอะ
ไม่ทำ
ทำดีเพราะ เอ้ยอุดมคติอุดมคติของไทยเป็นอุดมคติ
แน่ใจเปล่า
กูไม่รู้
ใช่ใช่เพราะตอนตอนที่ครูสอนนะกูจำได้ว่าครูเคยถามอยู่แล้วมันคืออุดมคติ
กูไม่รู้กูอยากแดกแบบนั้น
แบบเหนือธรรมชาติเลย
เดี๋ยวเราไปจาเดือดสัตว์
แบบอย่างไอตูนลอยได้นะเนี่ย
ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยเตยลอยได้
มันมันมันจะเหมือนเอกภพมันจะเหมือนเอกภพ
อันนี้ตูนลอย
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
มันจะเหมือนเอกภพเอกเอกภพ
ข้อสิบเอ็ดข้อสิบเอ็ด
ข้อใดไม่ใช่เอกลักษณ์ของงานจิตรกรรมไทยประเพณี
เสียง ไอ้คิม
หืม
ไอ้เหี้ยไมค์มึงอะเสียงหายใจมึงเข้าด้วยมึงรู้ปะ
ใช่
เออ
ข้อสิบตอบเลย
สิบตอบอุดมคติ
เออ ปกติไอ้เหี้ย
ข้อสิบเอ็ด
แปด
ข้อข้อสิบเอ็ดเหรอ
ข้อสิบเอ็ดเหรอข้อนั้นไม่ใช่ลักษณะของงานจิตรกรรมประเทศไทยประเพณีเหรอ
ไอ้ลิกี้ โอ้ยเหี้ย
อืม
ก็เบิร์ดเบิร์ดไอวิวไง
กูยังเป็นพี่เบิร์ดอ่ะ
เมื่อกี้ใช่ไหมมึงเลยตอบ
เปลี่ยนจาก bird eye view เป็น bird bird หน้าไอตูนแทนได้ไหมอะ
เย็ดไอ้ตูน
ไอ้เหี้ย สถาปัตยกรรมข้อใดได้นำรูปแบบของเรเนซองเหรอ
เรเนเซนส์
เรเนซองเรเนเซนส์เหี้ยอะไรล่ะ
เออภาษาอังกฤษอ๋อเออเออภาษาอังกฤษทำไมไม่มีไม่มีตัวจีวะ
เรเนเรเนเซนส์เหรอเซนส์ขนาดไหนกันเชียวอะ
เดลิเกต อะไรอะ
ลีไนซอสเซดอ่ะ
ข้อสี่
สรุปข้อแปดตอบอะไรกัน
เหี้ยอะไรคือเรเนซองส์วะ
ลีไนซอสเซด
เบอร์เอ
เอ้ยเอ้ยมีมีมีคนตามไม่ทัน
เดี๋ยวกูอ่านด้วย ลีไน
ภาษาหญิง
ลีไนซอสเซดเย้
โอโอ
ซอสเซด
เป็น
โอ
ฮะ
เอาข้อสิบสองมาหาคำตอบมาเพื่อน
ข้อข้อสิบเอ็ดตอบ
เรเนซองส์
เติ้ลเติ้ลเติ้ล
ข้อสิบเอ็ดตอบอะไร สิบเอ็ดตอบอะไร
อะไร
ที่มันก็เรเนซองส์
แป๊บนึงแป๊บนึงพวกพวกมึงเงียบก่อนไอ้เติ้ลว่าอะไร ไอ้เติ้ล
บัวบัวอ๋อข้อแปดตอบอะไรวะ
โอ้โห
แปดตอบลอยตัว
พ่อไงเหี้ย
เฮ้ยไอ้ลีมันไม่ปิดไมค์อ่ะ
อ่ะ
กูจะแดกทีวีบ้านไงลี
เสียงทีวีเข้า
เข้าอ่ะ
แปดตอบอะไร
ข้อแปด ข้อข้อแปดตอบลอยตัว
เอออะไรนะ
ลอยตัว
แปด
ไอ้เหี้ยโต้
ไอ้ต้นเงียบก่อน
ขออีกทีเมื่อกี้
ข้อข้อแปดตอบลอยตัว
เขาแปดร้อยตัว
เด้อ
ข้อเก้านักตกแต่งภายใน ข้อสิบอุดมคติ
อุดมคติ
ไม่รู้กูอยากแดกมาม่าเผ็ด
ข้อสิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ด
สิบเอ็ดอ่ะ
เบิร์ดไอวิวตามไปตูนถ้าผิดก็กระทืบไปตูนเอารู้นเอารอบเนี้ย
ดี ไอ้เต้าไอ้เต้า
ก็มันคืออะไรวะคำตอบ
ไอโอเอาข้อสิบสองมา
ไอ้เต้า
ฮะ
เต้า ไอ้เหี้ย
เป็นเกียเลย
เมื่อไหร่มึงจะเลิกเล่นโง่วะ เหี้ย
ไอโอ
อ่ะ
สิบสอง
มียี่สิบสอง
หาข้อนี้ไม่
หาได้ปะ
ไอ้เหี้ยไม่รู้ด้วย
น่าจะหาได้แต่แค่กูกูหาไม่เจอ
โอ้ไอ้สัตว์
พระที่นั่งป่ะถ้ากูจำไม่ผิด
พระที่นั่งตำรับต้องตูนี้เหี้ย
ใช่ปะ
อนันตสมาคม
ไอคิมไอคิมอยู่ข้อไหนอ่ะ
อยู่ข้อสิบสอง
ข้อสิบสอง
กูว่าพระที่นั่งว่ะ
ถ้าตามไอเติ้ลนะถ้าตามถ้าตามไอเติ้ลมันผิดนะ
สมองกูเออโทษทีน้อง
ถ้าตามไอเติ้ลแล้วมันผิดนะ
อ่าถ้าถ้าถูกอ่ะ
เออเออไม่ไม่มีอะไรให้
ใช่ใช่พระที่นั่งพระที่นั่งพระที่นั่ง
เป็นลูกน้อง เป็นเป็นลูกน้องเป็นลูกน้องกูสักห้าสิบปีแบบจนมึงมีลูกมึงก็ยังเป็นกีกี้กูอยู่เอาปะล่ะ
เออไม่มีทางแล้วครับแล้ววันนั้นกูจะเป็นใหญ่
พระที่นั่งใช่ป่ะเพราะว่ากูเคยจำได้ว่าครูเขาบอกอยู่ว่าพระที่นั่งส่วนใหญ่จะเป็นแบบ
ใช่พระที่นั่งที่เขาว่ากันว่าประดับตกแต่งอย่างมือใช่พระที่นั่ง
ท้าว
เดี๋ยววะ
ท้าวท้าวเวสสุวรรณ
ที่นั่งที่มีรูป
อ่าอ่าอ่า
ท้าวเวสสุวรรณ
ซื้อเพื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมดหมดกี่โมงก่อนไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
คือไงอีกอีกเก้านาทีไงอีกเก้า
สิบโมงครึ่ง
เออเหลือสิบนาทีพวกมึงก็รีบดิ
นาที
เออข้อใดไม่ใช่
เฮ้ยทันเชื่อกู
ข้อใดไม่ใช่ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับงานศิลปะสื่อผสมมึงทำข้อที่สามไปเดี๋ยวกูช่วยหาข้ออื่นสี่สิบห้าไอโอมึงทำข้อมึงเลื่อนลงไปข้อล่างสุดเลยแล้วมึงก็ไล่ทำตั้งแต่ข้อล่างสุดขึ้นมา
อ๋อ
จากภาพเป็นสุโขทัยอยุธยารัตนโกสินทร์รัตนโกสินทร์อยู่ละ ช้างมีแต่รัตนโกสินทร์
ข้อสิบสามน่าจะการสร้างสรรค์งานวัสดุโดยใช้หลักการจัดองค์ประกอบศิลป์วะเพราะอื่นคือมันก็ถูก
เดี๋ยววะ
ไอโอ
อ่ะ
มึงลงไปทำข้อตั้งแต่ข้อล่างสุดขึ้นมาเลย
ลาสุดคิด
เออ
ไอ้ไอ้
ทำทำตามสโลแกนเดิมเว้ยอย่างน้อยเราก็เห็นปลายทางแล้วแค่ย้อนกลับมาจุด
ไอ้ข้อไอ้ข้อ
ไอ้สัตว์นี่
เริ่มต้น
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เชี่ยนี่ จากภาพ
ผมใช้ได้อิทธิพลมาจากเรื่องใดมากที่สุด สิบสี่ต่อความเชื่อศรัทธานะ
อ่า
โอเคกูตอบถูก
ข้อสิบสามตอบแล้วว่า
สิบสามเดาก็ได้นะกูก็ไม่แน่ใจ
ไอ้เหี้ย
อันนี้ถ้าถ้าไม่ลพบุรีก็ศรีวิชัยป่ะอันเนี้ยศรีวิชัยดิเพราะว่าเก่าเป็นยุคที่เก่าที่สุดป่ะอันเนี้ย
ใช่
สิบหกสิบหกคืออะไรนะสิบหก
สิบหกน่าตอบศรีวิชัยเพราะว่าเป็นยุคที่เก่าที่สุดป่ะ
เออ สิบห้าสิบห้า
ใช่ สิบห้ากูตอบสมัยอยุธยา
ไอ้เหี้ยสมัยไหนวะจ้า
มันรู้สึกว่ามันรู้สึกรัตนโกสินทร์อะ รัตนโกสินทร์มันเขาเขาจะเอาช้างเป็นหลักนะเว้ยเพราะตอนนั้นเขารบอยู่ไม่ใช่
เดี๋ยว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 ถ้าถ้าถ้ามึงสร้างสมัยแล้วถึงมึงไม่น่าเก่าขนาดนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ยเลย วัดวัดสอนศักดิ์โอเควัดสอนศักดิ์
เอ่ออยุธยาอ่ะ
สุโขทัยไอสัตว์ยึดแม่
ศรีวิชัย สรุปตอบไหน
สุโขทัยสิบห้า
กูไม่แน่ใจว่ากูไม่แน่ใจว่าข้อ
แต่กูตอบสุโขทัยไม่ได้กูเลือกช้อยสุโขทัยไม่ได้
ใช่
ทำไม
กูกูไม่แน่ใจว่ามันตอบสุโขทัยหรืออยุธยาแต่ว่ามีสองอย่างเว้ยเพราะว่ากูกูคิดว่าถ้าเก่าอันนี้มันมีอยู่สองที่เว้ยเพราะว่าถ้าศรีวิชัยมันคงแบบ คงเหลือเหลือแต่ก้อนอิฐอ่ะ
มันวัดสอนศักดิ์ไอ้เหี้ยมันวัดสอนศักดิ์มันสุโขทัยไอ้เหี้ย
โอเคตอบสุโขทัยไปรอบนี้ต้มแหละ
กูกดสุโขกูกดสุโขทัยไม่ได้
กำแพงเพชร เชื่อกู ทำไม
อะไร
มันไม่ยอมติ๊กให้
เพราะว่าพ่อขุนพ่อมึงมึงทำตัวไม่น่ารักไงพ่อขุนเลย
ข้ออะไร
ไอ้ทำตัวไม่น่ารักไงไอ้เหี้ย
ไม่ต้อนรับมึง
ไอ้เหี้ยกูกดกูกดสุโขทัยไม่ได้จริงจังนะเนี่ย
ข้อข้อสิบเจ็ดตอบอะไร ตอบอะไร
พ่อขุนพ่อขุนไม่ยอมรับในตัวมึง
โคตรเหี้ยเลย
สิบเจ็ดตอบอะไร
ข้อขุด
pop art เหรอ pop art คือเหี้ยอะไรวะโอ้
ป๊อปอาร์ทำไมเหมือนกูเคย
ก็ pop art มันก็ตัวตัวตัวเรื่องหนึ่งไง
ทำตัว
pop art อะ
โอเค
เป็นแบบภาพวาดการ์ตูนสุดเฟี้ยวนั่นแหละ
ไฟออฟ
โอ้ข้อสิบแปดมึงมึงทำถึงข้อไหนแล้วตั้งแต่ข้อล่าง
เอ้ยได้ได้ได้
กู
โอเค
ไอ้ข้อ
ต้องการข้อสิบหก
ข้อยี่ยี่สิบ
ไอ้เติ้ลข้อสิบหกศรีวิชัยผิดไอเวน
โอเค
อ้าวเหรอ ลบบุรีลพบุรี
กูตอบกูส่งมาแล้วศรีวิชัยผิด
ลพบุรีเหรอ
กูบอกว่าสุโขทัยไอ้เหี้ย
สิบหกไอ้เหี้ยนั่นมันสิบห้า
สิบหกครับสิบหก
เอาไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้สิบห้าสิบห้าสุโขทัยถูกแล้ว
แล้วสิบหกตอบเลย
อ่าสิบหก
แต่กูกดสุโขทัยไม่ได้ไงไอ้เหี้ย
ตอบได้โง่
กดสุโขทัยไม่ได้
มันไม่น่าใช่ลพบุรีป่ะลพบุรีเหรอสมัยลพบุรีเหรอน่าใช่ลพบุรี
ก็
เอาใหม่เดี๋ยว
สมัยนั้นเขาคงแกะแกะแกะสลักลิงกันไหนเหี้ย
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูรีเดี๋ยวกูรีใหม่พวกมึงบอกคำตอบในข้อหนึ่งก็ได้
ได้
กูรีใหม่ไป
มันน่าจะ
มันน่าจะ save ไว้ป่ะมัน
ไม่ไม่มันมันมันจะบันทึก
save ไว้
มึงใช้เมียไว้อะ
เว้ย
มัน save ไว้มัน
มันจะบันทึกมันจะบันทึก
save เออมัน save ไว้เหี้ย
โอเคโอเค
กูไม่รู้อะแต่ผมมีพ่อคนเดียว
เขียวเหี้ยแล้ว
พระบาทสมเด็จพระ
ตอบศรีวิชัยแล้วผิดเหรอตูน
โอ้กูตอบสุโขทัยได้
นะ
รัชกาลที่หนึ่งแม่งสมัยไหนวะไอ้เหี้ย
ข้อสิบหกอ่ะ ข้อสิบหกตอบศรีวิชัยแล้วผิดเหรอ
เออ
มึงตอบวิทยาแม่งเลยกัน
ไอ้เหี้ย ก็เนี่ยก็กูก็กู search ไปรูปเหี้ยเนี่ยมันอยู่สมัยศรีวิชัย มึงดูดีๆดิ
เดี๋ยว
เอาเนี่ยก็ไปหาเจอมา
ผิด
ก็ไอ้เหี้ย
ผิด
เอามึงดู
กูแม่งเหวอ
ผิด
กูไม่รู้ ว่า
What the fuck bro
กูไม่รู้ว่ากูเอ๋อหรือครูเหวอเพราะว่ากู
ไหนวะ
search Google แล้วกูเจอรูปเหี้ยนี่ในสมัยศรีวิชัย
กูไม่รู้
อาจารย์ครับ
What the fuck
ผมขอถามจริงว่าอาจารย์เขียนเขียนตอบผิดหรือหรือไอ้ตูนมันเอ๋อกันแน่
เหี้ย
อีโถยตุ๋ยแล้วไอ้สัตว์
เหี้ย
โอ้โหนี่เหี้ยอะไรเนี่ย
What โอ้ คืออะไร
อะไรอ่ะ
ข้อสิบแปด
ไอโอข้อสิบแปด
ฮะ กูยังไม่ได้ข้อสิบ
เออ
ใช้รูปร่างสัดส่วนร่างกายของมนุษย์ในการสร้างสรรค์
โอเค
ใช่ปะ
เออ
ไอโอข้อยี่สิบตอบอะไร
เอ่อใช้สีสเปรย์พ่นบนผนังห้องเรียน
โอ้โหไอ้เหี้ยกูว่าแล้วทำกูกูกูคิดผิดไอ้เหี้ยนี่ทำข้อสุดท้ายกูควรทำเองไอ้เหี้ยง่ายชิบหาย
โคตรเหี้ยเลย
ข้อสิบเก้า
ข้อสิบเก้าเรียวที่ซิมเนี่ย
เออ
เหมือนจริงเหมือนจริง
ใช่เหมือนจริง
ส่งส่งก่อนเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
การการที่เราจะวาดภาพตุ๋ยตูนเป็น realism เราต้องใช้การศึกษาขั้นสูง
เอ้ยเอาวีสักตาไหมหรือฟื้นความทรงจำ
เอ้าเหมือนจริงผิดว่ะ
เหี้ยว่ะพี่ ฮะ
เหมือนจริงผิด
อันนี้มันตอบมันตอบมันตอบพลาดว่าไปตอนนั้นของความเป็นจริงใน
What the fuck
สิบเจ็ดป่ะ
สังคม
เอาไอ้สัตว์ ไอ้ช่างแม่ง
ไม่ไม่ไม่มึง
ฮะ
มึงมึงมึงต้องต้องรอครูก่อนนะเพราะว่ากูกูว่าไอ้ข้อสิบหกอ่ะกูตอบถูกเพราะว่ากูยังไงมันก็ตอบศรีวิชัยเว้ย
เออ
เรา
ต่อต่อให้ไม่
เราเชื่อกูเพื่อน
search ต่อให้ไม่ search ยังไงก็ตอบศรีวิชัยเฮียเพราะว่ากูไป search มาเนี่ยเจอเนี่ยก่อนหน้านี้กูก็มั่นใจว่ามันตอบศรีวิชัยเฮีย
ไอ้เหี้ย bird bird eye view มันบีดไอ้ตูน
เออ ไอ้ข้อไอ้ข้อ
เหี้ยวะ
เอาใช่เหรอผิดเหรอ
เออ bird eye view กระทืบแม่งดีสัตว์
เบิร์ดไอวิว
<laughs> ตู
เฮ้ยเหี้ยตูน
เออ
ยิบเพ่ไม่เป็นไร มึงได้เท่าไหร่
นะ
มึงมึงได้เท่าไหร่
กูได้สิบหก
ใคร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 ยังไม่ส่งมาแป๊บนึงแป๊บนึงใครใครใครยังไม่ส่งมา
กูส่งแล้ว
กูส่งแล้ว
กูยังไม่ส่ง
ส่งแล้ว
ไอ้ไอ้เติ้ลมึงลองเปลี่ยนข้อที่หกเป็นสมัยลพบุรี
กูถูกแล้ว
กูหน่อย
เออ
เออ
เออลพบุรี
ลพบุรีกูถูกกูถูก
ลพบุรี
นั่นไงมันคือสมัยลพบุรี
อยุธยากูตอบนะแม่งผิดไอ้เหี้ย ลพบุรีเชื่อกู
ส่งแล้ว
ไม่แต่มันเป็นมันเป็นสมัยสมัยศรีวิชัยเว้ยถ้ากู
เออ
ไอ้นั่นไม่ผิดต่อให้กูไม่ search กูก็มั่นใจว่ามันตอบศรีวิชัยไอ้เหี้ยแต่เติ้ล
ลพบุรีไงสมัยลพบุรีเติ้ลเติ้ลตอบสมัย
ออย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 มึงได้เท่าไหร่
อะไร
ลพบุรีไอไอไอข้อสิบหกอ่ะ
เอาไอ้สัตว์
กูรู้แล้วแต่มึงช่วยดู มึงดูรูปที่กูส่งไปเนี่ยมึงดูรูปที่กูส่งไปนะ
จริงไอ้เหี้ยสีสีธัญญา
อะไรวะ
ไม่ไม่เอ๋ต้องดูใน
อ๋อเอเชียรัตนโกสิน
กูถึงได้งง
หนังสือ
ทร์
โดย
โอเค
ไอ้ต้นในหนังสือลพบุรีเวน
เออ
ก็มึงดูว่าสมัยศรีวิชัยอ่ะก็ดูดิ
ในหนังสือมันลพบุรีอ่ะ
แสดงว่าครูเขาไอ้เนี่ยแสดงว่าครูเขา
กูไม่รู้
โอ้
เอาตามหนังสือ
กูไม่ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ไม่ว่าเว็บเว็บมัน เว็บเว็บมันเอารูปมาแบบมั่วๆหรือเปล่า แบบแค่เอา
ไม่ไม่ไม่
ครูมัน
รูปมาใส่เฉยๆหรือเปล่า
ไม่ไม่
กูแม่งเฟียวอ่ะ
ไม่รู้แต่ไอเหนือไอเหนือไอเหนือมันก็ตอบศรีวิชัยอ่ะ แล้วกูก็มั่นใจว่าปกติมันตอบศรีวิชัยนะ
เออไม่เป็นไรได้สิบหกแล้วกูเฟียว
เนี่ย
สิบหก
กูได้สิบหก
โอเคลพบุรีก็ลพบุรีไป
นวลีเหี้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
บุรีถูกเออ
แสดงว่าครูเขาตามหนังสือ
สมัยนั้นเขาควรจะแกะแกะสลักเป็นรูปลิงไม่ใช่เหรอวะ
กูได้สิบเจ็ด ก็เหี้ยอะไรไอ้สัตว์โต
ลพบุรีมันต้องมันต้องเป็นลิงดิวะ
เป็นลพบุรีเยอะไป
ลิงลิงเต็มถนนเลย
เอามีสักตานี่เพื่อน
มี
ไม่แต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 ่ที่แต่แต่
มีญาติในตัวเยอะเลย
เออไอ้ดี
เอ้ยแต่แต่ที่ลพบุรีลิงเชื่องมากเลยนะเว้ยเพราะมีตูนเป็นหัวหน้า
จริง
เฮ้ยองค์องค์องค์กระป๋องกูเป็นไงเฟี้ยวอ่ะ
มึงเคยเห็น
องค์กระปอบ
แล้วเติ้ลมึงเคยเห็นลิงบาบูเปล่าลิงบาบูเป็นตัวแดง
โอ้กระป๋อพ่อไอ้เหี้ยภาษาไทยบูดไอ้เหี้ย
ถ้าเป็นลิงลิงบาตูนอะ
แต่ตูนเป็นลิง
เออลิงบาตูนตูดดำ
ลิง
เอาวีสักตาไหมครับพี่
ลิงบูด ลิงบูดไอ้เหี้ย
ผมอยากผมอยากเล่นอาวีอ่ะ
จะเล่นดิ
เป็นเล่นคนเดียวดิเล่นกับลีดิเดี๋ยวกูชวนไอลีให้
เออเล่นกับไอ้ลีดิ
เออ น้องปุ่มเล่นไหมน้องปุ่ม
เห็นปะ
ไม่อะ ขี้เกียจ
ดูทำตัวไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยไม่เล่นอ่ะ โอ้ย
พรุ่งนี้มีสอบวิชาอะไรไหมพรุ่งนี้
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
พรุ่งนี้เหรอวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
ไม่มีมันมีวันที่ยี่สิบสี่
มีมีแค่ยี่สิบสี่เหี้ย What the fuck
ยี่สามพรุ่งนี้มีเฉพาะสอบซ่อมใช่ไหม ซ่อมพวกอะไร